ก็ได้ปิดฉากเรื่องราวสุดแสนจะดราม่าในวงการฟุตบอลไทยบ้านเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้เรื่องพลุแฟร์เนี่ยนะครับผมจากกระแสตอนแรกนะครับโอ้โหมีการด่าแฟนเมืองทองเนี่ยกันให้ยับโลกโซเชียลมีเดียเลยนะครับว่าไปทำพลุไหม้รถชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมแต่บทสรุปนะครับของเรื่องนี้ก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อสถานีตำรวจภูธรปทุมธานีนะครับได้ออกแถลงการถึงผู้ต้องหานะครับที่จุดพลุแฟร์หลังเกมนัดชิงรีโวลีกคัพนะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ จนทำให้มีรถกระบะถูกไฟไหม้จากพลุแฟร์นะครับก็ได้เข้ามอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมปรากฏว่าเป็นแฟนบอลของ บี จี พี ยู อีกต่างหากนะครับโอ้โหนี่อะไรกันครับเนี่ยเป็นยังไงล่ะครับบางคนด่าตามกระแสมั่งบางคนเม้นไม่รู้ตาม้าตาเรือนะครับทั้งๆที่ยังไม่มีความจริงมาปรากฏนะครับบทสุดท้ายนะครับกลุ่มแฟนเมืองทองเนี่ยพวกเขาก็ได้แคปหลักฐานบนโลกโซเชียลมีเดียเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับผมและพวกเขายังได้เปรยอีกว่าจะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับโอ้โหเอาละสิครับแบบนี้ก็สืบเนื่องจากกรณีคุณอรุณเชิดโฉมนะครับเจ้าของรถผู้โชคร้ายนะครับถูกแฟนบอลกลุ่มหนึ่งได้จุดพลุแฟร์แล้วก็ยิงขึ้นฟ้านะครับแต่โชคร้ายที่พลุนั้นมันระเบิดนะครับมันก็ไม่ได้ขึ้นฟ้าแต่อย่างใดนะครับแต่มันดันพุ่งไปแนวราบนะครับผมทำให้ไปโดนรถกระบะที่จอดอยู่บริเวณใกล้สนามแข่งขันนะครับทำให้เกิดเพลิงไหม้เสียหายเป็นอย่างหนักนะครับก็เจ๊งกันไปทั้งคันนะครับผมจนไม่สามารถเอาไปใช้ทำมาหากินได้นะครับหลังจบศึกฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศนะครับรีโวลีกคัพ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ บี จี ปทุมนั้นเอาชนะเมืองทองไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับและหลังจากเกิดเรื่องนี้นะครับผมทางสโมสร บี จี ปทุมนะครับก็ได้ซื้อรถใหม่ให้แฟนบอลโชคร้ายรายนี้ทันทีนะครับผมโอ้โหในโลกโซเชียลมีเดียก็ต่างชื่นชมสโมสรกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับแต่สโมสรแล้วก็แฟนบอลที่ถูกด่าเนี่ยกลับเป็นเมืองทองที่แบบโดนด่ายับยับเลยนะครับจนล่าสุดนะครับผมเมื่อวันพุธที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับสถานีตำรวจภูธรปทุมธานีนะครับออกแถลงการข่าวกรณีจุดพลุแฟร์นะครับทำให้เกิดเพลิงไหม้รถยนต์นะครับผมจากการรวบรวมหลักฐานพยานในที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับก็ได้ทราบตัวผู้กระทำผิดนะครับก่อนที่ในวันอังคารที่สิบแปดมิถุนายนนะครับผมผู้ต้องหาจะได้เข้ามามอบตัวที่สภ.คลองหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับและสิ่งที่น่าตกอกตกใจที่ทำให้คดีพลิกนะครับเนื่องจากผู้ต้องหานี้เป็นแฟนบอลของสโมสร บี จี ปทุมนะครับผมเจ้าตัวก็ได้สารภาพว่าตนนั้นได้เดินทางมาชมฟุตบอลที่สนามโดยเจ้าตัวนั้นชื่นชอบแล้วก็มาเชียร์ทีมสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเมื่อผลการแข่งขันจบลงนะครับทีมรักก็เป็นผู้ชนะนะครับเจ้าตัวนั้นก็เลยเดินออกมาจากสนามเพื่อมาหยิบพลุแฟร์นะครับที่ได้ซ่อนเอาไว้นะครับแล้วก็ทำการจุดพลุแฟร์และโดยตัวเขานะครับผมได้หันปลายพลุแฟร์เนี่ยขึ้นไปยังบนฟ้าแล้วล่ะครับผมแต่พลุแฟร์นั้นเกิดระเบิดขึ้นและทำให้วิถีทางของพลุแฟร์นะครับผมไม่ได้วิ่งขึ้นฟ้าแต่วิ่งไปหารถคันดังกล่าวแทนนะครับจึงเกิดไฟไหม้นะครับตนจึงตกใจนะครับแล้วก็รีบวิ่งไปที่รถยนต์เพื่อที่จะดับไฟนะครับแต่ก็ไม่สามารถดับไฟ ได้แล้วนะครับผมก็ตกอกตกใจก็เลยหลบหนีไปเลยแหละครับโดยทั้งนี้นะครับผมตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับการกระทำทำให้เกิดเพลิงไหม้โดยประมาทนะครับและเป็นทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายนะครับหรือการกระทำโดยประมาทนั้นน่าจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตของผู้อื่นนะครับโอ้โหถือว่าโดนอ่วมกันเลยทีเดียวละครับสำหรับแฟนบอลรายนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับผมสโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับก็ได้ออกมาแถลงการนะครับแบนแฟนบอลรายนี้ตลอดชีวิตตลอดชีพกันเลยทีเดียวละครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานะครับโดนกันทั่วหน้าแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลในโลกโซเชียลมีเดียก็ดีนะครับที่ไปคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหถือว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สุดแสนจะดราม่าจริงๆนะครับใช่ครับแฟนบอลเมืองทองจุดในสนามก็คือผิดกฎของสมาคมฟุตบอลผิดกฎของฟุตบอลบ้านเราอยู่แล้วล่ะครับผมแต่เรื่องของกฎหมายภายนอกเนี่ยก็มาดูกันเอาเองนะครับว่าใครจะเป็นคนเสียตังค์ได้มากกว่ากันนะครับก็เอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยนะครับผม